แน่นอนนี่คือฮุกภาษาไทยที่ทรงพลังเหมาะเปิดวิดีโอ YouTube ของคุณให้คนดูหยุดทุกอย่างแล้วตั้งใจดูจนจบพร้อมใส่ call to action ไว้อย่างแนบเนียนตอนเริ่มเกิดจุดเปลี่ยนของเรื่อง ฮุกเปิดคลิป พวกเขาหัวเราะเยาะในความฝันของผม พวกเขาบอกว่าคนไทยไม่มีวันสร้างสิ่งที่โลกต้องการได้ แต่วันหนึ่ง ความฝันที่ทุกคนเคยดูแคลน กลับกลายเป็นเป้าหมายที่องค์กรลับระดับโลกกำลังไล่ล่า เพราะมันไม่ใช่แค่รถ แต่มันคือพลังงานต้นแบบที่จะเปลี่ยนอนาคตทั้งประเทศ หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมถ้าคุณอยากรู้ว่า เด็กไทยธรรมดาคนหนึ่ง เอาชนะคำเหยียดหยามและเปลี่ยนความฝันให้เป็นของจริงได้อย่างไร และอยากรู้ว่า ใครกันแน่ที่ไม่เคยต้องการให้เทคโนโลยีนี้ถูกเปิดเผย หมุดติดกระดาษหัวกลมดูต่อให้จบ ความลับในกล่องเหล็กจะเปิดเผยในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า และถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และพิมพ์คอมเมนต์ว่า ฝันที่โลกไม่อยากให้เป็นจริง เพื่อบอกเราว่าคุณพร้อมฟังเรื่องต่อไปที่โลกยังไม่เคยได้ยิน หากคุณต้องการฮุกเพิ่มอีกเวอร์ชันหรือแบบสั้นไว้ใช้ใน Shorts หรือ TikTok แจ้งมาได้เลยครับ Title พวกเขาหัวเราะใส่ความฝันของฉันจนกว่าฉันจะทำให้มันเป็นจริง ฝนตกหนักในค่ำคืนนั้น ขณะที่ฉันยืนเปลือยเท้าอยู่กลางทุ่งนาเสียงหัวเราะของพวกเขายังคงก้องอยู่ในหัวฉันไม่หยุด หัวเราะเยาะความฝันเล็กๆของเด็กชาวนาในหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะเป็นอะไรได้มากกว่าคนไถนา ฉันบอกพวกเขาว่าฉันอยากเป็นนักออกแบบรถยนต์ เสียงหัวเราะนั้นยิ่งดังกว่าเสียงฟ้าร้องในคืนพายุ ไอ้บ้านนอกแบบแกจะไปออกแบบรถได้ยังไงวะ ลุงคนหนึ่งพูดพลางถมน้ำลายลงพื้น แม่เงียบไม่พูดอะไรแต่ฉันเห็นน้ำตาเธอไหลในความมืดเธอไม่ได้ห้ามฉันแต่แววตาเธอบอกว่ากลัว ฉันอายุสิบหกไม่มีเงินไม่มีอุปกรณ์ไม่มีใครสนับสนุน มีเพียงความฝันกับดินเหนียวก้อนหนึ่งที่ฉันปั้นเป็นรูปรถในกระท่อมเล็กๆของเรา ทุกคืนหลังเลิกเรียนฉันจะนั่งใต้แสงตะเกียงปั้นปรับขัดจนมือเต็มไปด้วยรอยแผล ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีครูไม่มีหนังสือออกแบบ แต่ฉันมีจินตนาการและเสียงหัวเราะของพวกเขาที่ทำให้ฉันกัดฟันแน่นขึ้นทุกครั้ง หลายปีผ่านไปฉันโตขึ้นพร้อมกับความเงียบงันของผู้คนในหมู่บ้านที่เริ่มเบาเสียงลงเมื่อเห็นฉันเดินไปโรงเรียนด้วยต้นแบบรถกระดาษแข็งที่ฉันสร้างเอง ฉันสอบติดมหาวิทยาลัยในกรุงเทพทั้งที่ไม่มีใครคิดว่าฉันจะทำได้ แต่ความจริงก็คือฉันไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ว่าในคืนสอบเข้านั้นฉันไม่มีแม้แต่เงินจะนั่งรถไปสอบ ฉันเดินเท้าจากจังหวัดบ้านเกิดเข้ากรุงเทพใช้เวลาเกือบสามวัน นอนตามศาลาวัดกินข้าวเหนียวกับปลาย่างที่พระแจก แต่ฉันก็ไปถึง และฉันก็สอบได้ ในห้องเรียนมหาวิทยาลัยฉันเหมือนคนไม่มีตัวตน เพื่อนๆมีโน้ตบุ๊กมีโปรแกรมมีประสบการณ์ฉันมีแค่ดินสอกับกระดาษ แต่ฉันไม่เคยหยุดวาด ไม่เคยหยุดฝัน กระทั่งอาจารย์ท่านหนึ่งเดินมาเงียบๆและวางมือบนไหล่ฉัน เธอรู้ไหมว่านี่เป็นงานออกแบบที่ดีที่สุดในรุ่นนี้ ฉันไม่รู้จะตอบอย่างไรแค่น้ำตาไหล แต่ในวันเดียวกันนั้นเองฉันก็พบซองจดหมายเก่าๆใบหนึ่งวางอยู่หน้าห้องพัก ไม่มีชื่อไม่มีที่อยู่ มีเพียงภาพถ่ายจากสิบปีก่อนเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งในชุดช่างเครื่องเก่าๆยืนข้างรถกระบะคันเก่า และลายมือสั่นๆเขียนไว้ข้างหลังว่า จงอย่าหยุดฝันเหมือนที่พ่อเคยหยุด หัวใจฉันแทบหยุดเต้น เพราะฉันไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย แม่เคยบอกแค่ว่าเขาจากไปก่อนฉันจะจำความได้ แต่ทำไมจดหมายฉบับนี้ถึงเพิ่งมาถึงตอนนี้ และใครคือคนที่วางมันไว้หน้าห้อง คำถามนั้นเริ่มก่อให้เกิดความรู้สึกบางอย่างในใจฉัน คล้ายกับว่าความฝันของฉันอาจจะไม่ใช่ความฝันของฉันคนเดียวก็ได้ เสียงหนึ่งในหัวเริ่มกระซิบเบาๆว่า ความจริงบางอย่างอาจถูกซ่อนไว้ใต้ความฝันมาตลอดชีวิตของฉัน ฉันนั่งมองภาพถ่ายใบนั้นนานเป็นชั่วโมง มือที่เคยสั่นเพราะความกลัวในวัยเด็กตอนนี้กลับสั่นเพราะความจริงที่เริ่มปรากฏ ฉันตัดสินใจกลับบ้านในวันหยุดยาวนั้น ขบวนรถไฟสายอีสานยามค่ำพาฉันย้อนกลับไปสู่หมู่บ้านที่ฉันหนีออกมาเพื่อไล่ตามความฝัน หมู่บ้านยังเหมือนเดิมแต่สายตาคนเปลี่ยนไป ไม่มีเสียงหัวเราะอีกแล้ว มีเพียงแววตาสงสัยและบางคนมองฉันด้วยความเงียบงัน ฉันเดินกลับบ้านเจอแม่กำลังหุงข้าวอยู่หน้ากระท่อม เธอเงยหน้ามาเห็นฉันและทันทีที่เห็นภาพถ่ายในมือฉันสีหน้าเธอก็เปลี่ยนไป แม่รู้จักคนในรูปนี้ใช่ไหม เธอเงียบ ฉันถามอีกครั้งน้ำเสียงหนักแน่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เขาคือพ่อใช่ไหมแม่ แม่ถอนหายใจยาวก่อนจะพาฉันเข้าไปในบ้าน ใต้เตียงไม้เก่าๆเธอหยิบกล่องเหล็กขึ้นมากล่องที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ในนั้นมีแผ่นกระดาษเก่าๆเต็มไปหมด แบบร่างรถ โน้ตดินสอภาษาอังกฤษปนภาษาไทย ชื่อ วิสูตรถูกเขียนไว้บนทุกแผ่น แม่ยื่นมันให้ฉันช้าๆด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เขาคือนักออกแบบที่ไม่มีใครเชื่อ ฉันไม่พูดอะไรได้แต่นั่งนิ่งน้ำตาไหลเงียบๆบนกระดาษที่ซีดจาง แม่เล่าว่าพ่อเคยฝันจะสร้างรถของคนไทยรถที่ทนลุยและเหมาะกับคนชนบท แต่ไม่มีใครเชื่อเขา เขาถูกหัวเราะเยาะถูกตราหน้าว่าเผลอเจ้อ เขาทำต้นแบบแต่ไม่มีทุนไม่มีใครสนใจ และในที่สุดเขาก็หายไปในคืนหนึ่งพร้อมความฝันที่ยังไม่เสร็จ แม่คิดว่าเขาคงอยากให้ลูกทำต่อ ฉันมองแบบร่างในมือแล้วรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือเส้นทางที่ถูกปูไว้ด้วยความฝันที่ถูกหัวเราะเยาะเหมือนกัน ฉันกลับมากรุงเทพพร้อมกล่องเหล็กใบนั้น ฉันนั่งทั้งคืนเรียบเรียงทุกแผ่นวาดใหม่ ปรับปรุง มันเหมือนพ่อกำลังออกแบบไปกับฉัน และในวันหนึ่ง เมื่อมีการเปิดประกวดต้นแบบรถพลังงานสะอาดระดับชาติ ฉันตัดสินใจส่งผลงานของตัวเองเข้าไป แต่ฉันไม่ใช้ชื่อของฉัน ฉันเขียนชื่อวิสูตรขันแข็งลงไปในช่องนักออกแบบ วันที่ผลประกาศ ชื่อของพ่อขึ้นบนจอเลดขนาดใหญ่ เสียงปรบมือดังลั่นแต่ในใจฉันเงียบงัน เพราะสิ่งที่ฉันรอไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือคำตอบ ว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และถ้าใช่ เขาเห็นผลงานของเขาหรือเปล่า ฉันเงยหน้ามองไปรอบ หาหะ ผู้คนมากมายยืนดูเวทีใหญ่ไฟสว่างแต่ฉันมองไปยังชายชราคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไกลที่สุด เขาใส่หมวกปีกกว้างเสื้อผ้าเก่าและถือไม้เท้า แววตาเขาสั่นไหวเมื่อมองมาที่ฉัน แล้วเขาก็หันหลังเดินจากไป หัวใจฉันเต้นแรง ฉันรีบวิ่งลงจากเวทีฝ่าฝูงคนไปตามทางที่ชายคนนั้นเดินไป แต่เมื่อฉันวิ่งไปถึงสุดทางเดิน ตรงนั้นว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย เหลือเพียงกระดาษแผ่นเล็กๆแผ่นหนึ่งติดอยู่ที่เสาไฟ ฉันเดินเข้าไปหยิบ ในกระดาษเขียนไว้แค่สั้นๆว่า เธอทำได้ดีกว่าฉันเสียอีก ฉันยืนอยู่ตรงนั้นนิ่งงันเหมือนเวลาในโลกหยุดเดิน ลมเย็นจากแม่น้ำเจ้าพระยาเบาๆพัดผ่านหน้าฉันแผ่นกระดาษในมือสั่นเบาๆตามแรงลมแต่หัวใจฉันกลับเต้นแรงเหมือนกลองศึก ประโยคสั้นๆนั้นมันไม่ใช่แค่คำชม มันคือการให้อภัย การยอมรับ การบอกลา หรือบางทีอาจเป็นทั้งหมดในคราวเดียวกัน ฉันกอดกระดาษใบนั้นไว้แน่นและเงยหน้ามองฟ้ายามค่ำที่เต็มไปด้วยดาว มันไม่ใช่ความสำเร็จของฉันคนเดียว มันคือเสียงของคนที่เคยถูกหัวเราะเยาะ มันคือความฝันของคนรุ่นก่อนที่ไม่เคยได้พูดออกมา คืนนั้นฉันกลับไปที่ห้องทำสิ่งที่ไม่เคยกล้าทำมาก่อน ฉันหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเริ่มไลฟ์สดผ่านแอปเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จัก แค่พูดออกไปจากใจ ฉันเล่าทุกอย่างตั้งแต่ทุ่งนาในหมู่บ้านที่ไม่มีใครรู้จัก ความฝันดินเหนียวการเดินเท้าสามวันการออกแบบใต้แสงตะเกียง ชื่อของพ่อที่หายไปจากชีวิตแต่กลับปรากฏในแบบร่างที่เขาเขียนด้วยลมหายใจสุดท้าย ฉันเล่าทุกบรรทัดด้วยเสียงที่สั่น น้ำตาไหลออกมาไม่รู้ตัวแต่ฉันไม่หยุด เพราะฉันรู้ว่ามีคนดูอยู่ แม้จะมีแค่สิบคนในตอนนั้น แต่ฉันรู้ว่าบางคนในนั้นอาจกำลังนั่งอยู่ในห้องมืดๆเหมือนฉัน พร้อมความฝันที่ถูกหัวเราะเยาะเช่นกัน สองวันผ่านไปคลิปนั้นถูกแชร์ออกไปมากกว่าที่ฉันจะจินตนาการได้ ผู้คนเริ่มตามหาว่าใครคือวิสูตรขันแข็ง ชื่อของพ่อเริ่มกลับมามีชีวิต และวันหนึ่ง โทรศัพท์จากบริษัทออกแบบรถยนต์ชั้นนำของญี่ปุ่นดังขึ้น เสียงปลายสายพูดด้วยภาษาอังกฤษชัดเจนแต่ใจดี เรารู้จักชื่อของคุณจากเรื่องเล่าที่คุณถ่ายทอดเราอยากให้คุณมาเล่าเรื่องนี้กับโลก ฉันวางสายด้วยหัวใจที่ยังไม่อยากเชื่อ แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ เพราะยังมีบางอย่างที่ฉันยังไม่ได้รู้ ว่าใครคือคนที่นำภาพถ่ายและจดหมายนั้นมาวางไว้หน้าห้องฉันในวันนั้น ใครคือคนที่ส่งต่อความลับของพ่ออย่างเงียบงัน และที่สำคัญที่สุด ทำไมตอนนั้นเขาถึงเลือกจะไม่พูดอะไรเลย คำถามนี้ติดอยู่ในใจฉันตลอดมา จนกระทั่ง ฉันได้รับพัสดุเล็กๆจากไปรษณีย์ท้องถิ่น ในนั้นมีซองจดหมายสีน้ำตาลและกล่องเหล็กใบจิ๋วใบหนึ่ง ภายในซองมีแค่ประโยคเดียว เขียนด้วยลายมือสั่นๆเหมือนคนชรา ในทุกจังหวะลมหายใจของเธอฉันอยู่ตรงนั้น หัวใจฉันเต้นแรง เพราะในกล่องเหล็กใบนั้น คือกุญแจดอกหนึ่ง และที่อยู่บ้านไม้เก่าๆในจังหวัดเชียงรายที่ฉันไม่เคยไปมาก่อน ฉันจองตั๋วทันทีโดยไม่ลังเล รถทัวร์วิ่งฝ่าหมอกหนาและภูเขาเป็นลูกคลื่นของภาคเหนือ เสียงเครื่องยนต์ดังก้องกลบเสียงความคิดในหัวฉันไม่ได้ บ้านไม้หลังนั้นตั้งอยู่บนเนินเขาเงียบสงบล้อมรอบด้วยต้นไผ่สูงและกลิ่นใบชาอ่อนๆลอยมาแต่จมูก มันเหมือนสถานที่ในฝันหรือบางทีอาจเป็นที่ซ่อนของความจริงที่ฉันตามหามาทั้งชีวิต ฉันถือกุญแจออกนั้นเดินเข้าไปตรงประตูไม้สีซีด กุญแจไขเข้าได้อย่างพอดี บ้านเงียบแต่ไม่ร้าง มีฝุ่นบางๆคลุมเฟอร์นิเจอร์แต่มีกาน้ำวางอยู่บนเตาถ่านเหมือนเพิ่งต้มไม่นาน ฉันเดินสำรวจห้องแต่ละห้องด้วยหัวใจเต้นแรง และในห้องสุดท้ายฉันวางหนังสือไม้เตี้ยๆถูกวางอยู่กลางห้องแสงแดดสาดลงมาจากหน้าต่างบานเดียว มีแฟ้มปกหนังวางอยู่เพียงเล่มเดียว ฉันหยิบมันขึ้นมา ข้างในเต็มไปด้วยภาพถ่ายพิมพ์เขียวและสมุดบันทึกมือเขียน เขียนโดยพ่อในช่วงที่เขาหายตัวไปจากชีวิตเรา แต่ไม่ใช่แค่นั้น มีภาพถ่ายชายอีกคนอยู่ด้วยบ่อยครั้งเป็นชายชราแต่งตัวเรียบง่าย ฉันไม่รู้จักเขา จนกระทั่งหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึก มีข้อความสั้น หาหะ ถ้าลูกได้อ่านสิ่งนี้แสดงว่าลูกเดินมาถึงจุดที่ฉันเคยยืน แต่สิ่งที่ลูกไม่เคยรู้คือฉันไม่ได้หายไปเพื่อหนีความฝัน ฉันหายไปเพื่อรักษาใครบางคน ใต้ข้อความนั้นแนบรูปถ่ายขนาดเล็ก เป็นภาพของเด็กชายคนหนึ่งกำลังนั่งปั้นดินเหนียวอยู่หน้าบ้าน มันคือฉัน แต่ในภาพนั้นไม่ได้ถ่ายจากตรงหน้า มันถูกถ่ายจากมุมไกลเหมือนคนที่แอบเฝ้าดูอยู่เสมอ ฉันแทบล้มทั้งยืน น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว พ่อไม่เคยหายไป เขาอยู่ตรงนั้นเสมอ อยู่ในเงาอยู่ข้างหลังอยู่ในทุกก้าวที่ฉันเดิน และขณะนั้นเองเสียงไม้ลั่นแผ่วเบาดังจากด้านหลังบ้าน ฉันรีบเดินไปตามเสียงเปิดประตูหลังออกสู่ระเบียงที่มองเห็นไร่ชาเบื้องล่าง ตรงนั้นมีชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ เขาหันมาช้า หาหะ ในมือเขาคือสมุดบันทึกอีกเล่มหนึ่ง แววตาเขาเต็มไปด้วยบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด ฉันพูดไม่ออก หัวใจฉันแทบหยุดเต้น เพราะชายคนนั้นคือคนเดียวกับที่ฉันเห็นในงานประกาศรางวัล และในวินาทีนั้นฉันรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่ใครอื่นเลย เขาคือพ่อของฉัน ไม่ต้องมีคำพูดใด หาหะ แค่แววตาที่เราแลกกันในวินาทีนั้นก็เพียงพอแล้ว น้ำตาของฉันไหลพรากโดยไม่รู้ตัวฉันเดินเข้าไปช้า หาหะ พ่อยื่นสมุดบันทึกเล่มนั้นให้ฉันรับมันไว้ด้วยมือที่ยังสั่น พ่อทำไมฉันพยายามจะพูดแต่เสียงก็ขาดหาย พ่อหันไปมองทุ่งชาเบื้องล่างสายลมพัดผ่านเหมือนจะปลอบใจ พ่อไม่เคยอยากทิ้งลูกเขาพูดเบา หาหะ แต่วันที่พ่อเห็นแววตาของลูกวันที่ลูกปั้นดินเหนียวเป็นรถพ่อรู้ว่าลูกจะเดินต่อได้โดยไม่ต้องมีพ่อ พ่อถึงเลือกจะเป็นแค่เงาที่คอยปกป้องลูกอยู่ห่างๆฉันก้มหน้าลงสองมือกำแน่น แล้วทำไมพ่อไม่กลับมาไม่พูดอะไรสักคำ เขายิ้มเศร้า หาหะ เพราะถ้าพ่อพูดลูกอาจลังเลลูกอาจไม่เชื่อว่ามันเป็นของลูกเอง แต่วันนี้ลูกมาไกลเกินกว่าที่พ่อเคยฝันไว้แล้ว ลูกไม่ใช่เงาของพ่อลูกคือแสงของตัวเอง ฉันเงียบน้ำตายังไหลไม่หยุด พ่อเดินเข้ามาใกล้วางมือบนไหล่ฉันอย่างเบามาก แล้วเขากระซิบว่า แต่ยังมีบางอย่างที่ลูกยังไม่รู้ รถคันที่ลูกออกแบบมันไม่ใช่แค่ต้นแบบของอนาคต ฉันขมวดคิ้วหมายความว่ายังไงครับ พ่อหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งจากกระเป๋าเสื้อยื่นให้ฉัน มันคือใบสัญญาลับจากบริษัทเอกชนต่างชาติ มีลายเซ็นของบุคคลระดับสูงและรหัสโปรเจกต์ที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ชื่อโปรเจกต์นั้นเขียนไว้ว่า Series ศูนย์หนึ่ง The Vehicle That Carries a Nation's Memory หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น พ่อนี่มัน พ่อพยักหน้ามันกำลังจะถูกผลิตจริงในอีกหกเดือนข้างหน้า แต่ไม่ใช่แค่ในนามของบริษัท เขาหยิบตราไม้เล็กๆออกมาจากกระเป๋าอีกข้าง เป็นตราที่มีสัญลักษณ์เป็นนกฟีนิกซ์กำลังโอบแผ่นดินไทยไว้ในปีก มันจะถูกสร้างในนามของประเทศไทย ฉันเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ขอบฟ้าเหนือทุ่งชาหลอมรวมแสงตะวันกับหมอกบางอย่างสวยงามราวภาพฝัน แต่ในใจฉันกลับเต็มไปด้วยคำถามอีกครั้ง พ่อแล้วทำไมเรื่องนี้ถึงต้องปิดเป็นความลับมาตลอด พ่อเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเพียงสั้น หาหะ เพราะรถคันนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่ออนาคตเพียงอย่างเดียว มันถูกออกแบบเพื่อซ่อนบางอย่างเอาไว้ ฉันชะงักหัวใจเต้นถี่ ซ่อนอะไรครับพ่อ พ่อยืนนิ่งมองไปยังเส้นขอบฟ้าที่เริ่มถูกย้อมด้วยสีทองของพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน เสียงลมหายใจของเขาหนักและสม่ำเสมอเหมือนคนที่แบกความลับมานานแสนนานกำลังจะปล่อยมันออกมาเป็นครั้งแรก เขาเอื้อมมือเปิดสมุดบันทึกหน้าเก่าๆที่เขาถือไว้พลิกไปยังหน้าหนึ่งที่มีลายมือขีดเขียนแน่นหนาภาพร่างที่ดูซับซ้อนยิ่งกว่าการออกแบบรถธรรมดา ในช่วงสุดท้ายก่อนพ่อจะหายตัวไปพ่อไม่ได้อยู่แค่กับแบบร่างพ่อได้ร่วมมือกับคนกลุ่มหนึ่ง เขาเว้นจังหวะหายใจ กลุ่มนักออกแบบไทยที่เคยถูกฝรั่งปัดตกไม่เคยได้รับการยอมรับจากใครเลยแต่พวกเขามีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา ฉันจ้องลึกเข้าไปในตาของพ่อ เขาออกแบบเครื่องยนต์พลังงานสะอาดต้นแบบที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนพลังงานที่สามารถผลิตจากวัสดุพื้นบ้านกากน้ำตาลใบไผ่และธาตุธรรมชาติในดิน มันไม่ใช่แค่รถมันคือจุดเปลี่ยนของทั้งอุตสาหกรรม พ่อหลับตาชั่วครู่ราวกับย้อนความทรงจำ แต่มันก็อันตรายเพราะหากมันถูกเปิดเผยในเวลานั้นประเทศไทยอาจถูกควบคุมจากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ไม่อยากให้ความลับนี้แพร่ออกไป เพราะฉะนั้นพ่อกับทีมต้องซ่อนมันไว้ ฉันกำมือแน่นใจเต้นแรงขึ้นทุกคำที่พ่อพูด แล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน พ่อมองลงพื้นเสียงของเขาแผ่วลง บางคนถูกซื้อตัวบางคนหายไปบางคนไม่เคยถูกพบอีกเลย ฉันเงียบหัวใจเริ่มหนัก พ่อหันกลับมามองฉัน แต่พ่อเก็บต้นแบบไว้กับตัวเองและฝังระบบต้นฉบับไว้ในรถที่ลูกออกแบบ ฉันเบิกตากว้าง หมายความว่ารถคันนั้น ไม่ได้แค่สวยงามหรือใช้พลังงานสะอาด มันคือกุญแจสู่พลังงานแห่งอนาคตที่ใครหลายคนตามล่าโดยไม่รู้ว่ามันอยู่ในมือของลูกมานานแล้ว ในวินาทีนั้นฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่นไหว ฉันนั่งลงช้าๆเปิดสมุดบันทึกด้วยมือที่สั่น มีหน้าหนึ่งที่ไม่เหมือนหน้าอื่น ไม่มีภาพไม่มีแบบร่าง มีเพียงแค่ประโยคเดียวเขียนด้วยหมึกสีจาง ถ้าใครได้อ่านข้อความนี้จงรู้ไว้ว่าเจ้าคือคนสุดท้ายที่พอจะปกป้องมันได้ ฉันเงยหน้าขึ้นมองพ่ออย่างสับสน แล้วถ้าพวกเขารู้ล่ะพ่อถ้ามีคนรู้ว่ามันอยู่กับผม พ่อยิ้มช้า หาหะ แต่ในแววตาเขาไม่มีรอยยิ้มเลยแม้แต่นิดเดียว พวกเขารู้แล้ว คำพูดของพ่อเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกฉัน ฉันลุกพรวดขึ้นทันทีใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง หมายความว่ายังไงว่าพวกเขารู้แล้วพ่อใครกันแน่ที่ตามล่ามัน พ่อหันกลับไปมองไร่ชาอีกครั้งแต่ครั้งนี้สายตาเขาเปลี่ยนไปมันเต็มไปด้วยความระแวดระวังเหมือนเขากำลังรอฟังเสียงบางอย่างจากภูเขาเบื้องหน้า พวกเขาไม่ได้เป็นแค่บริษัทน้ำมันหรือโรงงานผลิตรถธรรมดา เสียงพ่อเคร่งเครียดและเบาจนแทบฟังไม่ได้ มันคือเครือข่ายใต้ดินที่ควบคุมอุตสาหกรรมพลังงานโลกพวกเขาไม่ต้องการให้พลังงานสะอาดที่ไม่มีต้นทุนเข้าสู่ตลาด เพราะมันจะทำให้ระบบทั้งระบบพังทลาย ฉันเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็นน้ำหนักมหาศาลที่ถาโถมเข้ามาทางสายตาความเงียบรอบตัวกลายเป็นเสียงคำรามในหัว แล้วทำไมถึงต้องเป็นผมฉันถามเสียงเบาทำไมพ่อถึงเลือกจะให้ผมเป็นคนปกป้องมัน พ่อเดินเข้ามาใกล้วางมือลงบนนอกฉัน เพราะลูกคือผลลัพธ์ของทั้งความฝันและความเจ็บปวดของพ่อ ลูกไม่ได้แค่เข้าใจเครื่องยนต์หรือแบบร่างลูกเข้าใจว่าความฝันมีค่าแค่ไหนเมื่อไม่มีใครเชื่อ และนั่นแหละคือสิ่งที่พวกเขาไม่มี ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์เบาๆดังขึ้นจากทางด้านล่างเขา ฉันชะงักหันไปมองผ่านช่องไม้ระเบียงเห็นรถ เอส ยู วี สีดำสองคันกำลังขับเคลื่อนขึ้นมาตามทางดินแคบๆของหมู่บ้าน ไม่มีป้ายทะเบียน ไม่มีเสียงคน มีเพียงเงาคนสองคนในรถที่สวมแว่นดำและชุดดำสนิท พ่อนั่นมัน พ่อจับแขนฉันแน่น เราต้องไปแล้ว เขารีบหันกลับเข้าไปในบ้านคว้ากล่องเหล็กเล็กๆกับสมุดบันทึกอีกชุด ขึ้นเขาหลังบ้านทางลัดไปปางช้างเก่าจะมีเพื่อนของพ่อรออยู่ เขาชื่อหลวงพี่มนตรีเขาจะพาลูกไปที่ที่ปลอดภัย พ่อจะถ่วงเวลาไว้ให้ ไม่ ฉันส่ายหน้าแรงน้ำตาพรั่งพรูพ่อไปด้วยกันผมไม่ทิ้งพ่อไว้ที่นี่ พ่อยิ้มแต่รอยยิ้มเต็มไปด้วยบางอย่างที่ลึกกว่าแค่ความรัก ลูกไม่ได้ทิ้งพ่อไว้ ลูกกำลังพาพ่อไปสู่ที่ที่พ่อไม่เคยไปถึงจุดหมายของความฝัน เสียงประตูรถเปิดดังปังด้านล่างเสียงฝีเท้าเริ่มชัดเจนขึ้นบนบันไดไม้ พ่อผลักฉันไปทางประตูหลัง ไปลูกต้องไปเดี๋ยวนี้ ฉันลังเลหัวใจร้าวระบม แต่สายตาพ่อแน่วแน่เกินกว่าฉันจะฝืน ฉันหันหลังวิ่งฝ่าหญ้าสูงชันเขาขึ้นไปทางหลังบ้าน ฉันหยุดไม่ได้ ฝ่าไผ่รกทึบลื่นไถลบนดินแดงเปียกหัวใจเต้นทีจนแทบระเบิด มือข้างหนึ่งกอดกล่องเหล็กแน่นส่วนอีกมือกุมสมุดบันทึกที่เปียกเหงื่อน้ำตาและฝุ่นดิน เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง ปัง ตามด้วยเสียงตะโกนจากคนที่ฉันไม่รู้จัก แต่เสียงพ่อไม่มี ไม่มีเสียงตะโกนไล่ไม่มีคำบอกลา มันเงียบเกินไป ฉันกัดฟันแน่นวิ่งต่อไปแม้ขาจะเจ็บแปลบจากเศษไม้บาด บนยอดเขาฉันเห็นเพิงไม้เล็กๆใต้ต้นไม้ใหญ่ ชายวัยกลางคนในจีวรสีหม่นนั่งรออยู่ เขาลุกขึ้นทันทีที่เห็นฉันวิ่งมาแววตานิ่งสงบแต่แฝงด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง หลวงพี่ผม ฉันหอบหนักจนพูดแทบไม่ออกยื่นกล่องเหล็กกับสมุดบันทึกให้ พ่อบอกให้ผมนำมันมา เขาบอกว่าหลวงพี่จะช่วย หลวงพี่รับกล่องไว้เงียบ หาหะ เปิดกล่องดูเพียงแวบเดียวก่อนจะพยักหน้าเบา หาหะ เจ้ามาถึงเร็วกว่าเวลาที่เขาคิดไว้ ฉันหันกลับไปมองทางที่วิ่งมา ภูเขายามเย็นดูสงบอย่างผิดปกติไม่มีเสียงปืนไม่มีคนตามไม่มีแม้แต่รอยฝีเท้า แล้วพ่อผมละเขา หลวงพี่วางมือบนบ่าฉันเบา หาหะ คนที่เลือกจะจุดไฟในความมืดมักไม่หวังจะได้ยืนอยู่ในแสง คำพูดนั้นทำให้ฉันแทบทรุด แต่ยังไม่ทันที่ฉันจะพูดอะไรหลวงพี่ก็เปิดสมุดบันทึกตรงหน้าสุด ด้านในซ่อนแผ่นแผนที่เล็กๆเป็นแผนที่มือวาดมีรหัสตัวอักษรที่ฉันไม่เคยเห็น นี่คือที่ซ่อนต้นแบบพลังงานต้นฉบับ อยู่ลึกในป่าแม่วงใกล้ฐานวิจัยเก่าๆที่ถูกทิ้งร้าง ฉันมองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยคำถาม แล้วต่อไปผมต้องทำยังไง หลวงพี่ยื่นซองกระดาษเล็กๆให้ฉัน บนหน้าซองเขียนเพียงคำเดียว ทิกขาจารย์ ชื่อฉันคือแดเนียลฉันเคยทำงานร่วมกับพ่อของนายที่สถานีวิจัยลับในแม่วงเมื่อสิบห้าปีก่อน เขาคืออัจฉริยะคนเดียวที่ทำให้พวกเรารอดจากการไล่ล่าครั้งนั้น ฉันหันมามองเขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ พ่อผมเขายังอยู่ไหม แดเนียลเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเบา หาหะ ร่างกายของเขาอาจไม่อยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้กำลังจะเปลี่ยนโลกใบนี้ รถจี๊ปแล่นลัดเลาะลงจากดอยเข้าสู่ทางลูกรังยาวเหยียดเสียงหินกระแทกก็ดังเป็นระยะแต่ไม่มีใครพูดอะไร ฉันกำกล่องเหล็กไว้แน่นรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในนี้กำลังถูกเฝ้ามองโดยใครบางคนที่ไม่อยากให้มันหลุดไปจากมือของพวกเขา แดเนียลหยิบแผนที่ผ้าเก่าๆออกมาคลี่มันบนหน้าตักขณะรถโยกไปตามเนินเขา สถานีแม่วงถูกปิดไปเมื่อสิบปีที่แล้วหลังมีคนลอบเข้าไปขโมยแบบจำลองพลังงานรุ่นแรก แต่พ่อของนายกับฉันซ่อนต้นแบบจริงเอาไว้ในห้องลับที่ไม่มีใครรู้ ยกเว้นหนึ่งในคนที่เขาไว้ใจที่สุด ใครฉันถามเสียงแผ่ว แดเนียลเหลือบตามองฉันก่อนจะพูดช้า หาหะ อาจารย์ของนายที่กรุงเทพอาจารย์มนัส ใจฉันสะดุดวูบ อาจารย์มนัสคนที่เคยชมงานฉันเป็นคนแรก คนที่เคยวางมือเบาๆบนบ่าแล้วบอกว่าเธอมีบางอย่างที่คนอื่นไม่มี แต่เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย เพราะเขาไม่สามารถไว้ใจใครได้อีกนอกจากตัวเอง แดเนียลหยิบรูปถ่ายเก่าๆจากกระเป๋าเสื้อแจ้งชัดแม้จะซีด ในภาพนั้นมีพ่อฉันยืนข้างชายวัยกลางคนที่ฉันจำได้ทันทีอาจารย์มนัส แต่เบื้องหลังของทั้งสองคือโครงรถยนต์ต้นแบบที่มีสัญลักษณ์เดียวกับตราไม้ของพ่อ ฉันแทบลืมหายใจ เราต้องไปหาเขาฉันพูดทันที แดเนียลพยักหน้า ใช่แต่เราต้องไปที่แม่วงก่อน เพราะมีบางอย่างที่แม้แต่อาจารย์มนัสยังไม่รู้ว่าพ่อของนายซ่อนไว้ในนั้น ขณะเราขับลงจากเขาเสียงบางอย่างก็ปรากฏขึ้นที่เส้นขอบฟ้าด้านหลัง เสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ พวกมันมาแล้วแดเนียลพูดพลางกดเร่งเต็มที่ ฉันหันไปมองมองเห็นจุดดำสามจุดเคลื่อนตัวเหนือเส้นป่าอย่างรวดเร็ว หัวใจฉันเต้นรัวอีกครั้ง แต่มือข้างหนึ่งก็ยังคงกุมกล่องเหล็กไว้แน่น เพราะตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าความฝันของพ่อไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือชนวนเปลี่ยนชะตาของทั้งประเทศหรือทั้งโลก ตอนจบ รถจี๊ปแล่นมาถึงเขตสถานีวิจัยแม่วงเก่าในยามค่ำพื้นป่าทั้งผืนเงียบสนิทยกเว้นเสียงจักจั่นและเสียงลมหายใจของเรา สถานีที่เคยทันสมัยที่สุดของประเทศ ตอนนี้เหลือเพียงซากคอนกรีตพังๆและกำแพงที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์ แดเนียลเดินนำเข้าไปในอาคารเก่าอย่างมั่นใจ เขาหยุดที่ผนังปูนแตกร้าวแผ่นหนึ่งก่อนจะเอื้อมมือกดอีกก้อนหนึ่งที่ยุบตัวลง เสียงกลไกดังคลิกตามด้วยเสียงแผ่นหินเลื่อนช้าๆเปิดเผยประตูเหล็กบานเล็กที่ฝังอยู่ในพื้น เราลงไปด้วยไฟฉายเล่มเดียว บันไดวนทอดยาวลงสู่ใต้ดินลึกเกินกว่าที่ฉันจะจินตนาการ ที่นั่นมีห้องเล็กห้องหนึ่ง ภายในไม่มีเครื่องจักรไม่มีอุปกรณ์ซ้อนมีเพียงแท่นวางโลหะขนาดเล็ก และบนแท่นนั้นมีต้นแบบของเครื่องกำเนิดพลังงานจากพ่อของฉัน ขนาดเท่ากล่องข้าวมีเส้นสายโลหะเล็กๆไหลเวียนรอบตัวราวกับมีชีวิต นี่คือหัวใจของทุกอย่างแดเนียลพูดแผ่วเบาแหล่งพลังงานที่ผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าถ่านหินสิบเท่าแต่ไม่ปล่อยควันแม้แต่นิดเดียว ฉันเดินเข้าไปช้าๆวางกล่องเหล็กลงข้าง หาหะ เปิดมันออกหยิบแผนผังภายในขึ้นวางเทียบ ทุกเส้นสายทุกจุดต่อตรงกันพอดี เหมือนพ่อออกแบบให้ฉันเป็นคนเดียวที่จะเข้าใจมันได้ ขณะฉันกำลังจ้องมองเครื่องต้นแบบเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านบน เสียงฝีเท้าและเสียงคน แดเนียลหันมาทางฉัน ไม่ทันแล้วพวกมันรู้แล้วว่าเรามาที่นี่ ฉันกำกล่องเหล็กแน่นลุกขึ้นทันที เราจะทำยังไง แดเนียลยื่นมือให้ฉันถือแผนผังแล้วชี้ไปยังผนังอีกด้าน มีเส้นทางลับอีกทางหนึ่งพ่อของนายสร้างไว้สำหรับวันที่อาจต้องหนีเส้นทางนั้นจะพาเราไปออกที่ปางช้างริมเขื่อน เราวิ่งฝ่าความมืดไปตามทางแคบๆไฟฉายส่องไปข้างหน้าเสียงฝีเท้าไล่ตามมาจากด้านหลังใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ ในที่สุดแสงจากปลายอุโมงค์ก็สว่างขึ้น เราทะลุออกมาสู่ลานหินริมผาน้ำตกแสงจันทร์ส่องลงมาเต็มใบหน้า ฉันหันกลับไปมองอุโมงค์เบื้องหลัง เสียงฝีเท้าหายไปแล้ว แต่ฉันรู้การต่อสู้ยังไม่จบ เรายังไม่ได้ปลดปล่อยพลังงานนั้นสู่โลก ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อของพ่อให้โลกรู้ว่าเขาเป็นใคร ฉันหยิบสมุดบันทึกขึ้นเปิดหน้าสุดท้าย ขีดคำใหม่ลงไปด้วยลายมือของฉันเอง ต้นกำเนิดของพลังงานใหม่จะเริ่มต้นที่ชื่อของผู้ชายคนหนึ่ง วิสูตรขันแข็ง เสียงน้ำตกดังก้องไปทั่วหุบเขา และในวินาทีนั้นเองฉันรู้ว่าหนทางข้างหน้าเต็มไปด้วยศัตรูอุปสรรคและเงาที่ตามหลอกหลอน แต่ฉันก็พร้อมแล้ว พร้อมจะเดินต่อในความฝันที่ครั้งหนึ่งเคยถูกหัวเราะเยาะ และวันนี้ มันได้กลายเป็นความจริงที่ไม่มีใครหัวเราะได้อีกต่อไป